ขึ้นชื่อว่าชาวนา ทุกคนมองว่ามันด้อยค่าไร้ราคาเสียเหลือเกิน แต่โรงเรียนสัมมาสิกขาปฐมอโศกแห่งนี้ เห็นว่าคุณค่าของชาวนาเป็นสิ่งที่น่าเคารพและควรเจริญรอยตาม จึงให้นักเรียนได้ฝึกอาชีพการทำนา ตามแนวทางปรัชญาศีลเด่นเป็นงานชาญวิชา นั่นคือคุณธรรมเป็นเลิศ ทำงานเป็นจริง วิชาการเชี่ยวชาญ ดังนั้นในการทำนา นักเรียนจะได้ทั้งคุณธรรม รักษาศีลห้า การทำเกษตรกรรม ไร้สารพิษ ไม่ได้ทำร้ายสัตว์ เป็นงานการงานอาชีพที่สุจริต และสามารถช่วยเหลือแบ่งปันผู้อื่น ชาญวิชาเป็นการเรียนแบบบูรณาการ นักเรียนได้ฝึกคิด วิเคราะห์ คำนวณ ในการทำงาน และอื่นๆ อีก 8 สาระการเรียนรู้ควบคู่กันไป
มันเป็นงานที่แบบเป็นงาน ช่วยเหลือเงี้ยมันสามารถที่จะทำให้เราได้บุญเยอะกว่า เพราะว่าการทำนาเนี่ยเป็นการเสียสละอย่างหนึ่งค่ะ เราก็เลยต่อสู้เผชิญกับมัน เพราะข้าวเนี่ยเวลาเราได้ผลผลิตปุ๊บเราสามารถภาคภูมิใจในสิ่งที่เราได้ทำลงไปอะค่ะ
ครับก็ การทำนาของเรานะเป็นนาที่ ทำแบบเกษตรไร้สารพิษมันก็ทำให้เกิดยากขึ้นเยอะอย่างเงี้ยครับก็ เราเลยมี โครงการที่จะ หนึ่งก็คือถอนหญ้าด้วยสองก็คือสานสามัคคีพี่น้องในกลุ่ม ของเราที่อยู่กัน ก็ มีกิจกรรมครั้งนี้ก็ทำให้ขบวนการกลุ่มของ พี่น้องแน่นขึ้นแล้วก็เป็นกันเองมากขึ้น